เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มองไปนี่เต็มเลยค่ะ เห็นบ่ ที่เห็นเห็นอยู่น่ะ เนี่ย เห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยจ้า พุ้นน่ะ พี่น้อง เห็นบ่พุ้น สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังอยู่ในป่าต่อเด้อจ้า เด้อกับแพท MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สิพามาเก็บเห็ดหนังไก่มาเบิ่งหม่องที่เฮาเคยเก็บทุกปีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดินเข้ามาก็เจอแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดหนังไก่ อยู่คู่กับเห็ดเขากวางเนาะจ้ะเนาะ หนังไก่จ้ะ อันนี้รอยคนเหยียบแล้ว ไม่เอาค่ะ เอาตรงนี้เนาะ เนี่ย อุ้ย มาดามเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง ที่แพทว่าอีกสีหนึ่งเนี่ย สีมันจะบ่ออกส้ม แล้วมันสีดอกมันสิบ่ค่อยแข็งจ้ะ มันจะมีดอกแบบบางกับแบบหนาเด้อจ้ะเด้อ เห็ดหนังไก่ มีฮอยคนมาตัดแล้วจ้ะ เป็นหยังก็ยังพอมีให้เฮาได้เก็บอยู่เนาะ จ้ะ กำลังออกเลยจ้ะ ตะมุตะมิเลย ดอกเล็กๆ เหลือไว้เนาะ เนี่ย พันธุ์นี่มันสิบางๆ พี่น้อง มันสิบ่แน่น มันสิบ่ขา นี่ เขาจะบางๆ ขาเล็กๆ เนาะ สีเพิ่นจะออกขาวๆ หน่อยนึง สิบ่ออกส้มคักหั้นนะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มองไปนี่เต็มเลยค่ะ เห็นบ่ ที่เห็นเห็นอยู่น่ะ เนี่ย เห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยจ้า พุ้นน่ะ พี่น้อง เห็นบ่พุ้นน่ะ เห็ดหนังไก่จ้ะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย เห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูดอกเขาสิคะ อุ้ย ขาใหญ่มากตรงนี้ สีส้มเข้มนี่จะขาใหญ่มากค่ะ สวยมาก สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ ดีนะที่แพทมา เพราะว่าท่านแพทคิดว่าสิมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เขาก็อาจจะยังไม่โตนะพี่น้องจ๋า มานี่พอดีเลยเนาะ โอ้ย เห็ดหนังไก่ออกแล้ว เห็ดเผิ้งหวาน สงสัยจะวายแล้วมั้ง สวยมากค่ะ ขออนุญาตเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บยากแน่หน่อยนึงเด้อจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ในใต้ต้นสนหน่อยๆ จั่งซี้จ้ะ โอ้ย ใหญ่สวยมากค่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย สวย อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวยื่นเข้าไปเอา นี่ ดอกนั้นหน่อยเอาไว้ก่อน มันอยู่ใต้ไม้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันต้องมีหักเป็นธรรมดาแหละเนาะ นี่ อยู่ใต้ไม้จั่งซี้มันต้องหักแหละ อีกสองดอก ดอกนี้ได้แต่อันนี้บ่ได้ขา กะย่าเพิ่น พุ้นนะ ทางใต้พุ้นน่ะอีกพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็น เดี๋ยวพาเข้าไปเก็บ เอาสองดอกนี้ก่อน เดี๋ยวหาลายพาเข้าไปเก็บจ้ะ มันอยู่ทางใต้อันนี้เลย มันขี้ฝุ่นก็หลาย ค่อยไปเฮ็ดความสะอาดทีเดียวเนาะ ปีนี้เยอะมากค่ะพี่น้อง หลายหลาย ปกติหม่องนี้บ่เห็นออกนี่ ออกเสยเลยแหม ออกอยู่แต่บ่ออกหลายนะนี่ แต่ว่าออกคักนี่ ว้าย หักจ่อย จื่อเขาไปเอาบ่ได้ค่ะ คนไหน โอ้ย รุ่นนี้มันกรอบนี่ อันตัวนี้มันแบบบางเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะอีก พี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิพามุดไปเอาฝั่งนั้น มาเอาทางนี้ก่อนบัดนี้มา เยอะแยะเลย เห็ดเยอะ <laughs> เยอะแยะเลยจ้ะ ค่อยพาค่อยๆ เก็บไปเนาะ หลาย โอ้ย เพีย เพีย หมู่เจ้า เพีย ตัวนี้เน่าบ่ เดี๋ยวไปเลือกเอา ยุงก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ยุงเยอะมาก เพีย สวยๆ เลยค่ะ เบิ่งตัวนี้เด้อ อุ้ย นี่ไหม งามขนาดเลย สวยและเยอะมาก พาค่อยๆ เก็บ ดอกตุ้มๆ นี่แซ่บ เก็บง่ายด้วย อุ้ย เบิ่งขา ปาดขาลาวแหมพี่น้อง ขาคืออวบคักแท้ <laughs> ขาอวบแฮง เนี่ย ขาแบบอวบมาก อวบถึงอวบที่สุดน่ะ พี่อีกเบิ่งติล่ะ อันนี้ขาบ่อวบ ขาบาง งามหลายพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้อีกเด้อ อุ้ย ยุง จะว่ายุง จะว่าแมงตอมข่อยนี่ กัดข่อยกับพองนั่น ยุงเยอะมากค่ะพี่น้อง มันอยู่ในใบสนเนาะ ยุงตอมมาดาม เก็บคราวเดียว มุดเอาตัวนี้กัน ก็สิคันคักเด้อนี่เด้อ แต่มันก็ต้องมุดอะ บ่มุดก็บ่ได้เห็ดเนาะ พี่อีกพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกันเด้อ ใจเย็น ใจเย็น นี่จ้ะ โอ้ย นะ ขาอวบอวบ ขาอวบคักอวบเนี่ย เสื้อมาดามเบิ่งบ่ได้เลย มุดเมื่อกี้นี่เปื้อนเบิดเลย มาเอาตัวนี้บัดนี้ บ่ งามขนาดเลย สวยๆ เลยค่ะ โอ้ย ขาใหญ่แท้ ป๊าด ปุ่น <laughs> เกือบเอาบ่ขึ้นไหม ขาลาวใหญ่คักหลาย โอ้ย งาม สวยงาม พู้น เสียงยุง เสียงยุงจ้ะ เสียงยุง ยุงสิเล่นงานมาดามแล้ว โอ้ย อย่าฟ้าวเล่นงานข่อยเด้อ ข่อยเก็บก่อน แตกเบิดแล้ว ดอกนี้สงสัยสิเน่าบ่ บ่เน่า เน่าก็เอามา <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวไปจอบหม่องนี้ก่อนเด้อ ยุงกัดแพทป๊าด ถ้าเบิ่งเด้อ แพทสิคัน เจาะกินเลือดแล้วแหม คันแท้บัดนี้ ไป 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 ออกไป ออกไป ยุง ยุงฮ้าย ฮ้าย เก็บคราวเดียว โอ้ย มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฉุกละหุก ละแบบว่า มันอันนี้คักเนาะ เฮ็ดความสะอาดไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พาทำความสะอาดไปเลย มันหกคักพุ้นนะ บ่เฮ็ดบ่ได้เด้ เดี๋ยวสิพาไปเข้ามันหม่องใหม่ เฮ็ดความสะอาดแล้ว นี่เห็นบ่ เห็ดหนังไก่เนี่ย เห็นบ่ ที่เขา ถ้าเพิ่นแก่จัดน่ะ มันสิเป็นแนวนี้พี่น้อง ตัวนี้คือส่วนมากคนสิเอาออกเด้อจ้ะเด้อ มันบ่แซ่บเนาะ เวลาไปเฮ็ดกับข้าวมันบ่น่ากินนำ คนก็สิเอาออกจ้ะ นี่ ก็สิพาออกมาตัดข้างนอกๆ นี่ เพราะว่าหยังหม่องหั้นยุงมันหลายคักพี่น้องเอ้ย ตัดในป่าบ่ได้เลย หม่องหั้น หม่องที่เก็บเมื่อกี้อะ ยุงสิหามแพท อุ้ย ยุงหลายคักหลายเนี่ย เก็บแป๊บเดียว จุดเดียวนี่แหละเนี่ย หลายเติบ ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ยุง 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 ยุงอย่ามาตอมข้อยเลย ขอร้องละ ลมก็คือจั่งพัดอยู่ ยุงคือหายแท้ พี่น้องเอ้ย เห็ดอร่อยจ้ะ เห็ดอร่อย ของแซ่บ แพทมักหม่องใดฮู้บ่พี่น้อง มักตรงที่เพิ่นบ่ เวลาเฮาแกงหรือว่าเฮ็ดกับข้าวออกมาแล้วเนี่ย มันบ่เป็นเมือกหั้นแหม เห็ดเผิ้งก็แซ่บได้ แต่ว่าเพิ่นสิเป็นเมือกเนาะ อันนี้เพิ่นบ่เป็นเมือกเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นสิบ่มีเมือก เห็ดเผิ้งทุกชนิดมีเมือกเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้บ่มีจ้ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดมันปูนี่บ่มีเด้อ บ่มีเมือกจ้ะ โอ้ย ท้อง <laughs> ท้องร้อง เก็บเห็ดจนหิวข้าว ห่อข้าวมาอยู่ แต่ว่าบ่ทันกินดอก สิเก็บเห็ดก่อน พาท่องป่าเก็บเห็ดไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็ไม่หยุด <laughs> เพราะว่าเหนื่อยก็หยุด เมื่อยก็ต้องย่างต่อนะคะ เพราะว่าเราเดินป่าเนาะ เห็นบ่ ยุง ยุง เห็นบ่นั่น นี่ นี่ พุ้นน่ะ หลายโตเลย เผลอบ่ได้นะ จับเฮาทันทีเลย ขนาดมือปัดเห็ดอยู่แวบๆๆ ก็ยังเกาะ มึงทีละ ร้ายกาจมากเจ้ายุงน้อย บังอาจกัดข้า แล้วข้าก็จะคันได้บัดนี้ <laughs> โอ้น ยุง <laughs> ถ้าเสยกล้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เสยย้อนอันยุงนั่นล่ะ อู้ นั่นขา ต้องตัดเอาได้นี่ ของแสบข่อยนี่ขา เล็มเอา โอ้ย ยุงฮ้ายแฮงพี่น้องเอ้ย ยุงก็หายเลือด <laughs> เดี๋ยวสิเอายามาฉีด เดี๋ยวก่อน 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 เนี่ย มันแทงเข้าไปนะจังซี่ บ่พี่น้อง แต่เห็ดที่ทำความสะอาดยากที่สุดก็คือเห็ดหนังไก่นะคะ หนังไก่กับเห็ดมันปู เห็ดมันปูก็ยังเป็นรองที่สองของเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่เป็นเห็ดที่เฮ็ดความสะอาดที่ยากที่สุด เพราะว่าเฮาต้องระวังเพิ่นสิหักนะแหม เห็ดมันปูก็เฮ็ดยาก แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เปื้อนส่ำเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ย ไอ้เศษของอันหญ้าสน ไอ้พวกหญ้าพวกต้นสนน่ะ ใบสนน่ะ มันจะแทงเข้าไปในโตเพิ่นจ้ะ บ่งบอกถึงความว่ามันอ่อนคัก เนี่ย มันสิแทงเข้าไปเลยเด้อพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยอะ แทงเข้าไปในโตเนื้อเพิ่นน่ะนะ เนื้อหนังเพิ่นน่ะ เนี่ย เห็นบ่ ยากแก่การทำความสะอาดนิดนึง แต่ก็บ่ยากเกินความสามารถเฮาดอก เอ้ย ยุง บันเทิงละงานนี่ ตอมข่อยคัก ตอมข่อยแน่ จ๋อข่อยพุ้นนะ บ่แม่นตอมอย่างเดียว จ๋อพร้อม ขาตัวนี้เอา ตัดเอา ของอร่อย เสียงท้องมาดามฮ้อง กินข้าวมาแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าแพทเป็นคนกินได้บ่หลาย กินได้นิดนึงจ้ะ มันหิวนะ แต่ว่ามันกิน ท้องมันอัดบ่ได้หลายทีเดียวแหมพี่น้อง เป็นกินได้หน่อยๆ แล้วก็หิวอีกจั่งซี้แหม เป็นคนกินน้อยแต่กินบ่อย เทิงอยู่หม่องเฮ็ดงาน ความเคยชินอยู่หม่องเฮ็ดงานนำพี่น้อง อยู่หม่องเฮ็ดงานมันกินบ่ได้หลายเด้อ มันเบรก เวลาเบรกแป๊บเดียวเห็นไหม เฮากินได้ทีละหน่อย แต่ว่าปกติแพทก็เป็นคนแนวนั้นอยู่แล้ว กินบ่หลายแต่กินบ่อย อันนี้เน่านะเนี่ย เน่า เน่า บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เน่า ถิ่มไว้นี่ละ ให้ลาวออกเป็นเชื้อเป็นแนวต่อไป เป็นไดพี่น้อง ม่วนบ่คลิปนี้ มาดามพามุดป่าเก็บเห็ดหนังไก่ สะใจข่อยละ สะใจยุงพร้อม ยุงว่ามาแล้วเหยื่อของข่อยว่าซั่น เฮ้ย ลาวลุ่มมาตุ่มกัดแพทว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กัดแบบชนิดที่ว่าเผลอบ่ได้เลย เลือดตัวหนึ่งนี่ตรงนี้ บวมทันที เห็นบ่น่ะ เริ่มแดงแล้ว กัดจนว่าเลือดออกเลย จนว่าเห็นเลือดอะ <laughs> นี่มาอีกแล้วนี่ ยุงเหลือง ยุงหยังกะซ่างกะอันตรายคือกันนั่นแหละเนาะ สวยมากเลยค่ะ ขอโทษด้วยพี่น้อง มันเปื้อนหลายก็ตัดออกหลายเติบอยู่ดอก โอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เจ้า ดอกนี่อวบคักเนาะพี่น้องจ๋า ไม่เปื้อนเท่าไหร่ คนใจบ่เย็นเฮ็ดบ่ได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดหักเบิดแล้วแพทว่า ขนาดแพทเนี่ย ยังแบบ <laughs> ก็ยังตัดออกบักอย่างหลายก็ยังหัก เก็บใหม่ๆนี่มุ่นอุ้ยปุ้ย เก็บเห็ดหนังไก่ โอ้ย ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จะพาไปป่าใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขในการรับชมคลิปวิดีโอของ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจด้วยนะคะ ไปละจ้ะ ฝากไว้นำเด้อจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ สวยงามมาก